สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง พาพี่น้องลงทงหน้าอีกแล้วค่ะ พาพี่น้องไปหาอยู่หากินเนาะค่ะ พี่น้องว่าสิไปสอนอยู่หน้อง หากินไว้ถ้ากินแรงค่ะ พาพี่น้องไปนำกันค่ะ หากินอยู่หน้องประจำหมู่บ้านเนาะค่ะ พี่น้องเป็นน้องหน่อยๆน้องไม่ใหญ่ดอกค่ะ เบิ่งนำกัน เห็นทงหน้านำกันค่ะ เห็นทงหน้านำกันค่ะพี่น้องเนาะไปหาสอน สอนแมงละงำ <laughs> ค่ะหน้าแดดร้อนร้อน หาสอนแมงละงำ แต่ยังก็เอาคือเก่าค่ะ ไปหาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องมันมีบ่ เอาทางไป <laughs> ทางไปน้องค่ะ เป็นการบ้านๆนะคะ มาหาอยู่หากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยตรงไปตรงนี้แหละ ฮอดแล้วค่ะฮอดแล้ว
เล่นน้ำไหม
ฮอดแล้วค่ะพี่น้องหมองซอน น้องหมู่บ้านค่ะจักสิ
น้องเดิมมาเลย
<laughs> มาสอนนำกันค่ะพี่น้องหาอยู่หากิน
ไหนบอก
ภูมิใจสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ เดี๋ยวสวัสดีไหมลูกสวัสดีครับภูมิใจสวัสดีครับเอาคือบ่หันหน้ามาทางพี่ มาสวัสดีก่อน
อย่าเอามาไปเลย
มาสิมาอาบน้ำบ่ โอ้ยนกเฮานกอีหยังคือไต่น้ำได้ พี่น้องห้อยเพิ่นมาหาตึกแหก็มีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมแน่
สวัสดีครับพี่น้อง
อันนี้แผนกถือกล่องค่ะพี่น้องสอนเฮ็ดหยังคือปิด
พามา
แผนกถือกล่องอันนี้ ให้พี่น้องลุยเลยค่ะวันนี้ไปสอนเบิ่งว่าสิมีอิหยังบ่สิได้อิหยังบ่
เด้อพี่น้องวันนี้พามาหาซ่อนหาอยู่หากิน ว่าจะได้อะไรไหม ในทางนู้นเขาก็หาปลาพี่น้อง เอาดักมาลงข่ายหามลงมอง เอาสูบน้ำเข้าหน้าพี่น้อง เนี่ยมาหาวานแหพี่น้องมีอยู่น้องเดียวแล้วพี่น้องเอ้ย
เงินนั่น
แรงแล้ว มาฝั่งนี้แล้ว มาแล้วมาหาพ่อแล้ว นี่มาเล่นตรงนี้ลูกมันล่ม ไปเล่นตรงนี้ เร็วมาดูตัวอะไรเร็ว เร็วเร็ว แม่เอาตัวอะไรวะ ได้ไหม
ว่า
ตัวน้อย
ยังไม่ใหญ่
หอยหลายค่ะ
นี่ไหน
ได้ตัวอะไรวะ
เอามันมาใส่
อ่ะ
มีตัวอะไรมีตัวอะไรไหม
เ
หอย
กิน
แมงละงมแมงละงำแมง
งำ
แมงงุมงำ
มีอุ้มงำ
หอยจูบ
ให้ดู
โอ้ยรุดเหล่าตัวบางไงเลย โอ้ย
มาเด้อพี่น้องช่วยกันสอน ไป ไปภูมิใจนี่ หัดแต่หน่อยพี่น้อง ให้มันได้ลำบาก อุ้ย
ฮะ
วันนี้ภูมิใจพามาทำอะไรลูก
โอ้หลาย
เอา หาอยู่หากิน
ไป
หายากพี่น้อง มัน เหมือนกันโอ้มีตัวใหญ่พี่น้อง
มันละง่ำ
นี่ มันหายากพี่น้องเยอะอยู่พี่น้อง
ใช่
แต่มันมองยาก ช่วยกันหาด้วยพี่น้องนี่ เอาไป เอาไปปน ไปปน แต่พอปนแล้วฉันก็ไม่เห็นได้รสชาติเป็นยังไงแมงละงำ
มันก็อร่อยมันก็มันๆแต่มัน เป็นมันๆตัว
มันน่าจะมีรสชาติแบบเฉพาะตัวของมันเหมือน
อ๋อ
ตัวใหญ่เลยพี่น้อง
เลย
รสชาติเฉพาะตัวเหมือนแบบแมงดาอย่างเงี้ย เอาเนาะ
มันก็เป็นจังสันนี่ล่ะ มันก็เป็นมันๆนี่ล่ะ
อู้เต็มเลย อันนี้แมงอะไรอย่างเงี้ย
แม่ละง่ามคือกัน
เหรอ
หลายสายพันธุ์
ใจจับเร็ว จับเร็ว จับใส่ถัง
ได้
พี่น้อง
ตัวเดียว
นี่พี่น้อง งองำ
นะ
ผมเคยลองกินนะมันรสชาติ
เว
มัน
หมดเธอเจน
กินครั้งแรกคิดว่าแต่มันจะเหมือนแบบ
รูปแบบ
รสชาติแปลกๆ
มาหาสอนเอากันด้วยพี่น้อง
ไม่ไปหาดู
หาอยู่หากินตามประสาบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้อง
คุยกัน
ไหนพ่อปนพ่อเจ้า
ด้วย หาตะเอีย
ที่อีสานนี่แหละตกงาน
หา ตัวดู
คนตกงานนะพี่น้องเนาะ หาอยู่หากิน
นี่
เขาเฮ็ดให้มันม่วนให้มันสนุกมันก็เป็นความสุขค่ะพี่น้องเอ้ย
โอ้ยหอยหลายพี่น้องเอ้ยนี่
หอยนี่หลายคักเลยล่ะ
หลายอยู่เด้นี่
โอ้
หอย
พี่น้อง
ย
จูบนี่มีหอยจูบนี่หลายคักเลย
แมงละงำเยอะอยู่พี่น้องนี่ ช่วยกันหาครับ
จะหาไป
นี่โอ้เยอะเยอะเลยนี่ นี่ภูมิใจนี่ นี่พี่น้อง
เออ
เออ
ตัวซ้ำนี่แหละ
หอยนี่หลายคักเลยค่ะพี่น้องว่าสอนเอาเด้อ
โอ้พี่น้องตัวยังใหญ่เลยนี่ นี่พี่น้องนี่
มองบ่เห็นมันมันมาสีดำเนาะ
นี่พี่น้องไม่ได้ใส่แว่นมา
หาไม่เจอ
โอ้นี่พี่น้องนี่ตัวมีโอ้มีตัวบักเต็บเลยพี่น้อง
มันคือบ่เห็นหยังมัน
นี่อีก
มันเคลียร์กายนึกว่าใบไม้ไหมพี่
อืมนี่พี่น้องมันจะนอนนิ่ง
มันสีดำ หาอยู่หากินจังซี่แหละค่ะพี่น้องอยู่เฮือน
ไปหาช่วย ที่ไหน ไหน
พอได้ป่นได้แจ่วได้กินง่ายได้กิน แลงเนาะค่ะ พอประหยัดค่าใช้จ่ายไปเนาะค่ะพี่น้อง ฉันเคลียร์กายไหม
สามบาทได้แค่นี้แหละกว่าจะหาได้ น่า ช่วยกันสอนครับ
ที่สอนจังซี่แล้วค่ะ แห้งเขาเอิ้นแห้ง
สะสำนีแล้วพี่น้องน้ำเริ่มนั่นละ แห้ง อ่าเด้อพี่น้องมาช่วยกันหาเนี่ย
มันยังมันอยู่ไหน
ไป ตัวหนึ่ง
อ่าภูมิใจมาช่วยหาแล้ว
โอ้เต็มเลยเต็มเลย
เต็มเลยเด้อพี่น้องนี่ตัวใหญ่ๆโอ้นี่
เลย
หอยหอย
เลยเลย เออ
นี่
ไป
ปล่อยแล้วลูก โอ้นี่ภูมิใจนี่
ไปเลย เอ๊ะ
ช่วยกันหาเริ่มมีแต่ตัวใหญ่
หาไป
ตาดีก็ได้หลายพี่น้องมันดำเหมือนกันหมด
ไปปล่อยไปปล่อยไปปล่อย
ปล่อยหอยภูมิใจปล่อยหอย ตึม มาช่วยกันหาแล้วภูมิใจช่วยแม่หาจับแมงละงมละงำ
แม่นี่หนูอยู่
อืมหอย
เฮ้ย
นี่พี่น้อง นี่มาหาแมง เอาไปป่น ให้ยายขันยายขันชอบกินพี่น้อง คนเฒ่าชอบกินของ เนาะที่ชนบท แซ่บ
นี่
มันแซ่บ
หัวเส้น เส้น
พี่น้อง จะขึ้นไปไหนไม่ขึ้น
บ้าเลย
เบิ่งบรรยากาศพี่น้องธรรมชาติ เสียงนก กระเว้า มาภูมิมาเร็ว เด้อพี่น้องมาช่วยกันหาครับ
ดังกัน นี่เพิ่งแม่เอา
ครับคุณเอเอ ครับ
พ่อพ่อ
แล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วลูก
ขอโทษค่ะ
กดแชร์กดกระดิ่งบ๊ายบาย
เธอแข็งแรง
คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ
ค่ะ
พอได้ป่นเย็นอยู่พี่น้อง
ถ้าคุณมีหลายเลยทั้งผม ทั้งย่างมันมีหลาย ทั้งหลายทั้งโขง
ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งให้เด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็พอสำนี้แหละครับพอได้กินอยู่พี่น้อง พอได้เป็นมื้อเย็นอยู่พี่น้องผลงานวันนี้ครับพอได้ป่นอยู่พี่น้อง
พ่อได้ปุ้น
ครับ
หลังมาไหมเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ค่ำแล้วค่ะ
มันดังมาในครับพี่น้อง
กับพ่อปนแรงกับพ่อพี่น้อง
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจนะเด้อพี่น้อง
ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อค่ะพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หาอยู่หากินค่ะพี่น้อง
คุณใจสวัสดีครับก่อนแล้วลูก
มีความสุข
หันมาได้ลูก
สิ่งที่ทำ
คุณใจหันมาครับหนูจะลงไปไหนล่ะ
แล้วจะลงไปคุณแม่